ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Boat Over นะครับ และคลิปนี้มีสาระครับ ก็คือวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับสำหรับใครที่จะทำคลิปที่แบบว่าจะไปสัมภาษณ์นะครับผมแบบว่าเฮ้ยทำไมไปยื่นอย่างนี้ ไม่แบบไปยื่นสัมภาษณ์แบบคุยแบบว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมคิดว่า การที่จะไปสัมภาษณ์ก็ต้องมีไมค์นะครับ มีไมค์สักตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ แต่ เราเพิ่งทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราจะไปลงทุนในอุปกรณ์ที่ว่าในราคา เอ้าถึงมันจะ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท ถึง ถ้าตัวดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น 5,000 กว่าบาท อาจจะเป็น 2 ตัวส่ง 1 ตัวรับอย่างนี้ ก็อาจจะประมาณ 7-8 พันถึงหมื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมราคา ก็ คิดว่าถ้าเรายังเพิ่งเริ่มต้นอยู่เรายังไม่น่าไปลงทุนอะไรกับอุปกรณ์อย่างนั้น มากสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครมีงบก็จัดไปเลยครับ ถ้าไม่ได้ซีเรียสว่า แบบเฮ้ยมันจะคุ้มอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วไหนลองทำดูก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะไปให้สุดก็โอเค ผมก็แนะนำว่า ไปให้สุดเลย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีงบหรือว่างบน้อยนะครับผม ก็ลองมาดูคลิปนี้ดูครับ ผมจะแนะนำแล้วก็ผมคิดว่าเสียงมันดีด้วยนะครับ โอเค ผมต้องเท้าความก่อนอย่างนี้ก่อนนะครับว่า ก่อนที่ผมจะมาทำคลิปนี้ได้ ผม ไปเจออุปกรณ์อยู่ในบ้านครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่คิด คือซื้อนานแล้วแล้วก็ซื้อเก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยว นี่ก็เป็นไมค์ ร้องเพลงธรรมดาเลยนะ บ้านเพื่อนๆอาจจะมี สักมีไมค์แบบนี้อะไรอยู่นี่ก็ใช้ได้นะครับ ห้ามทิ้งนะครับ มีประโยชน์นะครับ เสียงดีด้วย ก็คือ ตัวนี้ของ Behringer นะครับ ไมค์เป็นไมค์ dynamic นะครับ ไม่ใช่คอนเดนเซอร์ คอนเดนเซอร์คือ มันจะรับเสียงแบบดูดเสียง ดูดมากๆ แต่อันนี้มันจะไม่ดูดเสียงนะครับ ก็คือ จะรับแค่ประมาณเนี้ย คือเราต้องพูดแบบอย่างเงี้ย โอเค มีไมค์ตัวนี้ถ้าสั่งอยู่ใน Lazada Shopee ก็มีนะครับผม หาไมค์แบบนี้ประมาณหลักร้อยนี่แหละ100-200ก็มีนะครับผม ก็ไปหาดูได้นะครับ ร้านขายเครื่องเสียงแถวบ้านก็มีครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับ เป็นสายนะครับผม ซึ่งสายเนี่ย ไปหาซื้อตาม ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าก็น่าจะมีนะครับ หมายถึงว่าร้านขายเครื่องเสียงอะนะครับ ผมใช้แบบนี้เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ คือ อยู่บ้านไม่มีสายที่ว่า มันเป็น อย่างนี้นะครับ เนี่ย คือข้างหนึ่งต้องเป็นอย่างเงี้ย เพื่อเสียบกับกล้องนะครับ แล้วอีกข้างหนึ่งต้องเป็นหัวอย่างเงี้ย เพื่อเสียบกับไมค์ ผมไม่ได้ทำสายก็เลยได้สายอย่างนี้มา คือสายอยู่บ้านอย่างนี้มี แล้วก็ไปเจอตัวแปลงอย่างนี้ <laughs> โอเค คือถ้าเราจะไปซื้อนะครับผม ผมแนะนำว่าไปซื้อสายเปล่ามาแล้วก็มาเข้าหัวนะครับ สายเปล่าก็จะตกเมตรละประมาณ 16 บาทอะไรประมาณนี้ครับผม 8 บาทก็มีสายสัญญาณเสียงนะครับผมไปบอกเขาว่าเอาสายสัญญาณเสียงนะครับ อะไรอย่างนี้ก็ซื้อมาหัวนี้ก็จะประมาณหัวละก็ซื้อหัวที่เป็น 3.5 มิลตัวนี้ก็จะประมาณ 20 บาทก็มีนะครับผมถ้าไม่ได้แบบว่างบทุกขั้นตอนการต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปฟังเสียงแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยครับผม โอเคครับ ขั้นตอนการเสียบนะครับ เราก็จะใช้ทาง 3.5 มิลเนี่ยนะครับผมมาเสียบที่ตัวกล้องนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Panasonic นะครับผมเราก็จะมาเสียบที่กล้องนะครับปุ๊บแบบนี้ ช่องก็จะเขียนคำว่าไม่นะครับ <laughs> โอเคเสียบไปแล้วก็จะให้มันสายมันตึงนะครับพยายามอย่าให้สายมันตึงนะครับ เดี๋ยวนะ ซึ่งตัวนี้ผมมันเป็นสายแปลงนะครับ มันก็เลยจะหลายต่อนิดนึง ถ้าใครซื้อสายอย่างนี้มาก็ได้ครับ ข้างหนึ่งต่อเป็นไอ้ 3.5 มิลข้างหนึ่งต่อเป็นหัว XLR อย่างนี้นะครับ โอเค ซึ่งผมต้องใช้หัวแปลงครับ ถ้าไม่ใช้หัวแปลงมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือเอาไปต่อใส่มิกเซอร์ร้องเพลงคาราโอเกะเฉยนะครับผม ก็เลยต้องใช้ตัวแปลงตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบก่อนครับอึ๊บเราก็จะมาต่อใส่กับตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวไปป๊อกโอเค ก็จะต่อมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะเสียบใส่กับไมค์ของเราเลย นี่โอเคนี่ครับไมค์ร้องเพลงบ้านๆของเรานะครับ โอ้โหอุ๊บแหละ set up โอเค เดี๋ยวมาลองฟังเสียงจากตัวกล้องตัวนี้เลยครับผม ตัวนี้ผมตั้งเดซิเบลไว้ที่0นะครับไปฟังเลยครับ ฮัลโหล เป็นไงบ้างครับสำหรับ คลิปเสียงที่ทุกคนได้ยินในขณะนี้ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ก็ เราก็จะใช้ไมค์ตัวนี้ในการสัมภาษณ์นะครับผมก็จะได้คุณภาพเสียงประมาณนี้ครับผม ประมาณว่า คุณคิดเห็นยังไงกับอากาศร้อนครับผม
ก็ฉันคิดว่าอากาศร้อนทำให้ฉันหวั่นไหวค่ะ
อ๋อครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม เสียงก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง กล้องที่ผมใช้ถ่ายตอนนี้นะครับเป็นกล้อง Panasonic นะครับผม แล้วก็ตั้งเกณฑ์ไมค์ไว้ที่0เดซิเบลนะครับไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้ลดลงอะไรอย่างนี้เลยแต่ถ้าใครอยากบวกเพิ่มก็ บวกได้ลบได้แต่ผมว่าประมาณเท่านี้น่าจะโอเคแล้วมั้งครับ ถ้ามากกว่านี้ก็น่าจะพีคแล้วครับผม ถ้าเราพูดอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครพูดเบาอย่างนี้ ก็น่าจะ ได้บวกเพิ่มอยู่นะครับอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปอัปเดตเรื่อยๆครับสำหรับอุปกรณ์การถ่ายคลิปวิดีโอที่ เอามาดัดแปลงแต่ว่าได้คุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับผม แบบนี้นะครับแล้วก็ราคาประหยัดด้วย ซึ่ง รวมงบแล้วนะครับผมไม่รวมไมค์เนี่ยแค่ค่าสายน่าจะประมาณ ให้ทุกคน กะสักประมาณทำแค่5เมตรก็พอนะครับผม น่าจะหมดงบประมาณไม่เกิน100บาทครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หรือใคร อยากรู้วิธีไหนเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองหาวิธีแล้วก็แนะนำเพื่อนๆดูครับ แต่ว่าถ้าเผื่อผมไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผม ก็ไม่ใช่คนเก่งคนรู้อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็พอถูๆได้ไถได้นะ อะไรประมาณนี้ครับขอบคุณครับผม